สวัสดีจ้า นี่มาพบกับเอ่อ พวกสมุนไพรอีก เว้นช่วงเนาะ เห็ดไม่ออกก็เลยมาพามาชมสมุสมุนไพร นี่คือว่านนกคุ้ม ว่านนกคุ้มหรือว่านนกคุ้ม ภาษาอีสานเนาะจ้ะ เป็น ไม้มงคล ปลูกไว้เป็นไม้มงคลเป็นผลดีแก่บ้านเรือนจ้ะ เสริมดวงให้มีโชคลาภและก็ป้องกันภยันตรายมาก้ำกลายภายในบ้าน เพิ่นจะอยู่ในตระกูลเดียวกันกับ ว่านตูบหมูบหรือผักตูบหมูบนี่ค่ะเพราะใบเพิ่นคล้ายๆกันเนาะ แต่ก็ออกมาเป็น ดอกก็คล้ายว่านตูบหมูบคือกันค่ะดอกเพิ่นสีม่วงเล็กๆสวยงามมากจ้ะ ใบ เงาดอกของเพิ่นจะมีกลิ่นหอม หอมอ่อนๆเนาะจ้ะ สามารถเอามา ทำเป็นสมุนไพรได้เนาะ ใส่ เอ่อใบของเพิ่นก็ซอยป้องกันดูดซับ พิษแมลงสัตว์กัดต่อยค่ะ รักษาไอ้เกี่ยวกับโรคไขข้อนำอาจจะนำมาต้มกินแก้ เฮ็ดให้ไขข้อกำลังวังชา แก้ปวดเมื่อยนี่ค่ะ ให้มีสุขภาพดี ตอนนี้คนก็นิยมปลูกหลายจะใบเพิ่นสวยงามแปลกตาแล้วก็ยังออกดอก รากเหง้าเพิ่นก็มีกลิ่นหอม สามารถ นำมาใช้ฟอกอากาศภายในห้องในบ้านได้จ้ะพี่น้อง เพิ่นจะซอยฟอกอากาศให้ เออมีอากาศ ออกซิเจน ภายในห้องดีขึ้นเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็นำ ว่านนกคุ้ม มาให้พี่น้องได้ชม และรู้ถึงสรรพคุณเพิ่นเนาะจ้ะการที่จะใส่สมุนไพรต่างๆก็ต้องศึกษาให้เป็นอย่างดีเนาะจ้ะ ปรึกษาแพทย์แผนไทยแผนโบราณ หรือผู้รู้จ้ะสำหรับทางช่องกะ มีเนื้อหาเกี่ยวกับพืชสมุนไพรหรือว่า เอ่อวิถีชีวิตชนบทมาฝากพี่ฝากน้องเป็นประจำจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ